โดยกิจกรรมเริ่มด้วยกัลยาณมิตร ทิพย์ศิริณ อินทกนก ได้ให้ชาวท้องถิ่นทุกท่าน ยืดเส้น ผ่อนคลายร่างกาย เตรียมความพร้อมสำหรับการปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งให้ทุกท่านแนะนำตัว และพูดถึงความดีที่ได้ทำในอาทิตย์ที่ผ่านมา หรือสิ่งที่รู้สึกขอบคุณที่ผ่านมา จากนั้นตัวแทนอาสาสมัครชาวท้องถิ่นได้อ่านธรรมะ เทคนิคการปฏิบัติธรรม ของหลวงพ่อธัมมชโย 1 หัวข้อ ทั้งยังได้แนะนำรูปแบบวิธีการนั่งสมาธิของวัดพระธรรมกาย ก่อนที่กัลยาณมิตร ทิพย์ศิริณ อินทกนก จะได้นำนั่งสมาธิ และนำแผ่เมตตาให้กับชาวท้องถิ่น เป็นเวลา 45 นาที และหลังจากนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้ว คุณโจสมาชิกในคลาสสมาธิ ได้แบ่งปันธรรมะจากการที่ได้ศึกษา และได้รับฟังจากพระอาจารย์ เรื่องมงคลชีวิต 38 ประการ ข้อที่ 11 เรื่องการบำรุงบิดามารดา เขากล่าวว่าในฐานะที่ท่านเลี้ยงดูเรามาด้วยความเหนื่อยกว่าที่จะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เราในฐานะลูกจะสามารถทดแทนพระคุณท่านได้อย่างไรบ้าง ทำให้ชาวท้องถิ่นที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ต่างรู้สึกประทับใจและได้ข้อคิดดีๆ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจในการใช้ชีวิต และตั้งใจจะกลับไปฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่องที่บ้านค่ะ